อยู่
อะไร
เนี่ยท่อเนี่ย
แล้วเป็นไร
เนี่ยเนี่ยกำลังเอาออกมาเนี่ย
เดี๋ยวนี่คืออะไร
เออ
ตะกี้รุ่นรุ่นไหนนะรุ่นรุ่นช่างหน้าที่มาแย่กันนะ
ท่อท่อ ท่อท่อ PVC ท่อเป็นแผ่นเลยเนี่ยเนี่ยกำลังเอาออกกันอยู่เนี่ยปั๊มกำลังเอาออกกันอยู่ ตอนลงอ่ะมันมีน้ำใช่ไหมแล้วก็มันพลิกตัวพอดีใช่ไหมมันก็ลงไปได้ใช่ไหมแต่เอาขึ้นเนี่ยมันพอดีท่ออ่ะ แล้วก็ทีนี้กำลังเอาขึ้นมาเนี่ย
เราน่ะได้จะบอกว่า
เอาขึ้นมาไม่
แต่ยังยังแม่หลังทำเนี่ยแม่หลังจะเอาไอ้ที่เห็นไหมตัวปั้มน่ะ
เห็น
แต่งี้งี้ไม่ออกโอ้กูก็แจ้งคือแจ้งช่างแหละ
เออที่
อ่า
จะมีจะมีช่างนะตาตะเค
เออ
ตาลุงตาจุน
สุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยคือยิ่งยิ่งไปอัดมันนะมันก็ยิ่งลงไป ออกแล้วเหรอ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เออเนี่ยนี่ไง นี่ไง
นี่ไง นี่ไง
ออกมาพอดีเลย เนี่ย
แล้วจะเป็นลุงตาจุนมีอยู่สามคนที่เรียกกัน
ลูตาจุนตะเคช่างนะ
เออ เพราะว่าเรา
ก่อนก่อนก่อนรุ่นก่อนแจ็คกี้อะนะ
เราเราเออ
อ่ะเนี่ยอ่ะ
อ่ะ
อ่ะวิจวิวิเคราะห์นะ
เออ
นี่นี่
อย่างเนี้ยมันลงไปได้ไง
เออ
อ๋อก็รูพอเดมันแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยรูรูน้ำทิ้งมันรูแค่นี้
เออ
ต้องมีการยัดอ่ะ
มันไม่ใช่เนาะเนาะช่างเนาะ
แล้ว
ไอ้อย่างพวกฝรั่งเนี่ยพวกฝรั่งไม่ขนาดเศษนี่ก่อนจะทำห้องน้ำนะ จะกวดดินกวดอะไร
ไม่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 ผมเข้าใจแต่ว่าแต่
ไม่ใช่แม่หลังดิ
เรียบร้อย
แต่ว่าแต่ว่าไอ้คนที่มามาซ่อมไง
มาซ่อมเหรอ
มาซ่อมปุ๊บมันมีทั้งเศษปูน
นี่มีเศษปูนด้วยนะ
มีทั้งไอ้พวกเนี้ย สาเหตุก็คือว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือแบบมักง่ายไม่เอาใส่ถังข้ยะ
โอ ใช่
อ่ะแย่ต่อเลย
ยายยายหลังนี่อยู่จะกวดอย่างนี้กลัวมัน
ทีนี้ออกลงแล้ว